มาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของข้าว
เจ้าต้นข้าวเอ๋ย เคยเป็นข้าวเปลือก เจ้าถูกคัดเลือก จากเมล็ดข้าว แม่ห่างจากบ้าน ไปหว่านทางนา ขอน้ำจากฟ้า ขอรักจากดาว ขอนมจากดิน มาให้เจ้าดื่ม ขอยืมใบตอง มาป้องกันหนาว ขอรุ้งเจ็ดสี มาอยู่อาศัย ปลูกบ้านใกล้ๆ ดวงใจสีขาว ค่อยเติบค่อยโต เป็นต้นเป็นกอ นางแม่นางพ่อ จะรอหุงข้าว จะเป็นข้าวเหนียว หรือเป็นข้าวเจ้า ก็จะเป็นข้าว ของแผ่นดินเอ๋ย
สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ
พบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้วในช่อง
ในช่อง ครูทัศน์ channel อีกแล้วค่ะ
อีกแล้วค่ะ
โอ้เมื่อกี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการบริหารสมองนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกทำตามคลิปด้วยนะคะทำตามคลิปแล้วเราจะทำให้เรามี จิตใจที่แจ่มใสยิ่งขึ้นสมองเราก็จะปลอดโปร่งพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้เราจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูมิว
เรียนรู้ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของข้าวเหมือนเดิมนั่นก็คือ ประโยชน์ของข้าวนั่นเองค่ะ
ว้าวประโยชน์ของข้าวนี่คุณครูทัศน์ว่าต้องมีเยอะแยะมากมายแน่เลยเพราะว่าเราเติบโตได้เพราะอะไรคะคุณครูมิว
เพราะข้าวค่ะ แล้วข้าวก็เป็นสิ่งที่เราทานทุกวันเลยค่ะ
อ่าเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะคะยิ่งเด็กตัวเล็กๆเองยิ่งต้องทานข้าวให้เยอะๆเพราะว่าพลังงานที่ได้จากข้าวสารอาหารนี่เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราไปดูซิว่า ประโยชน์จากการทานข้าวนี่มีอะไรบ้างคุณมิ้วอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้แล้วค่ะ
อ๋อเด็กๆก็คงอยากรู้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปชมคลิปคุณครูทัศน์ขอฝากว่าเด็กๆคะเด็กๆอยู่ที่บ้านเรียนที่บ้านอย่าลืมทำในงานที่คุณครูทัศน์ได้รับได้ให้มอบหมายไปให้เด็กๆนะคะแล้วก็อย่าลืมทำกิจกรรมบริหารสมองที่ครูทัศน์พาทำด้วยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่สดใสพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะพร้อมหรือยังคะครูมิว
พร้อมแล้วค่ะไปชมกันเล
ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ย
ไปเลย
สวัสดีครับน้องๆ สำหรับวันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอจะพาน้องๆมาเรียนรู้เรื่องข้าว น้องๆครับ ข้าวเป็นอาหารหลักที่เราทุกคนรับประทานมาตั้งแต่เด็กจนโต ข้าวมีประโยชน์มากมายนับไม่ถ้วน น้องๆพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะครับ น้องๆครับ ข้าวมีอยู่หลายชนิด เช่นข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวทำเป็นอาหารได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน ข้าวเป็นอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกาย เมื่อเรารับประทานข้าวจะทำให้มีเรี่ยวแรง มีกำลังในการทำงาน การเดิน การวิ่ง และทำกิจกรรมอื่นๆ นอกจากนั้นข้าวยังช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูกและฟัน เมื่อเรารับประทานข้าวจะช่วยให้เรามีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย แต่หากน้องๆคนไหนไม่รับประทานข้าว ก็จะทำให้ร่างกายผ่ายผอม อ่อนเพลีย ไม่มีแรง เจ็บป่วย เช่น ปวดท้อง เป็นโรคกระเพาะ และข้าวยังมีวิตามินที่สำคัญอีกหลายชนิด เมื่อเรารับประทานข้าวจึงช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร โรคเหน็บชา โรคปากนกกระจอก โรคแผลที่มุมปาก โรคตาสู้แสงไม่ได้ โรคโลหิตจาง และโรคอื่นๆอีกหลายโรคนะครับ
ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะเด็กๆ
Benefit.
ประโยชน์
Valuable.
คุ้มค่า
Delicious.
อร่อย
เก่งมากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย